โอ้โหตัวยิงไวมาอีกแล้วว่ะโอ้โหยิงให้ยิงให้สี่แถวโอ้โหไปเก็บไว้ตัวหลังให้ โอ้โหจัดจริงๆครับจัดจริงๆนะ ยังไงโอ้โหนี่ครับโอ้โหจนได้ครับโอ้โหเซนเซชั่นนะ กราบสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับผมกระป๋องบอยนะครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วครับผมและครับผม และเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับผมนะสล็อต PP ครับผม Pragmatic กดไปเลยครับผมเล่นค่ายนี้แหละโอ้โหวันนี้มีทุนมาแปดร้อยด้วยครับ ไม่มากไม่น้อยครับและวันนี้ครับผมมุ่งเป้าไปที่เกมนี้เลย Star Bounty นะครับผมโอ้โหเป็นเกมไม่เก่าไม่ใหม่นะครับ ไม่เก่าไม่ใหม่แต่ภาพผมชอบมากเลยนะเพราะว่ามันเป็นเกมที่แบบภาพ เขาเรียกว่ายังไงอะ ดูทันสมัยนะครับบอกเลยว่าแบบ แนวแบบว่าอวกาศอวกาศนะครับเกมนี้นะ Star Bounty นะครับผม กดไปเลยครับแปดร้อยน้อยอยู่นะครับผมขอเริ่มที่ bet สิบบาทเนี่ยแหละครับผม และใช้สูตรผมเลยครับผมเป็นสูตรเรียก free spin นะครับเกมนี้ โอ้โหกดทีแรกมาแล้วครับ ไหนนะโอ้โหผมนี่แบบว่าโชคดีฝุดๆกำลังจะบอกเลยว่าวันนี้มีช่วงเวลามาแจกด้วยเป็นช่วงเวลาที่เล่นเกมนี้แจกดีที่สุดก็จะมาแจกแจกสูตรด้วยโอ้โหอะไรกันนี่ครับผม แต่เอาสูตรผมก่อนครับกดไปก่อนครับห้าทีนะ กดไปก่อนห้าทีแล้วค่อยเปิด auto แล้วเดี๋ยวแจกช่วงเวลากัน โอ้โหทำตามสูตรกันก่อนครับโอ้โหนี่ได้ทุกไม้นะ นี่ได้ทุกไม้นะครับผมโอ้โห ของแท้แน่นอนครับของดีต้องมีโลโก้นครศรีติดวนผมกดห้ายังเนี่ย โมเดลฟอยอ่าครับผม ขอปรับ bet เพิ่มอีกหน่อยด้วยเป็นยี่สิบไปครับผม แล้วเปิด auto แล้วฝอยกันเพื่อที่เราจะแจกช่วงเวลาครับผมช่วงเวลาไหนนี่เดี๋ยวผมขึ้นให้เลยบลิง โอ้โหไม่รอช้าบอกเลยครับว่าเอาช่วงเวลานี้ผมไปเล่นนะครับผม เข้า free spin ง่ายมากนะแต่เข้าได้เท่าไหร่นี้แล้วแต่ดวงของท่านด้วยแล้วก็บอกไว้ก่อนครับว่านอกจากเข้า free spin แล้วครับยังแบบว่า หมุนที่ไม่ได้เข้าก็หมุนแตกหนักเหมือนกันนะครับผมแต่บอกก่อนยอดไม้นี่ถือว่าไม่หนักเท่าไหร่ครับเดี๋ยวรอดูครับผมวันนี้จะได้เซนเซชั่นกับเขาหรือเปล่านะ โอ้โห วันนี้มาแบบว่าสุดจริงๆครับผมบอกเลยนะ โอ้โห แล้วครับใครชอบคลิปดีคลิปเร็วๆของผมครับกระป๋องบอยนะฝากไว้เลยครับฝากกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วช่วยแชร์คลิปให้เราด้วยเป็นกำลังใจให้ผมเองครับกระป๋องบอยนิดๆหน่อยๆโอ้โหมาว่ะมาว่ะพูดไม่ทันขาดคำแล้วเกมนี้เข้า free spin แบบว่า สุดจะคลาสสิกนะครับแนวธีมอวกาศอู้แต่ห้าทีน้อยอยู่นะไม่เป็นไรครับผมเผื่อจะได้เยอะ โอ้โห ยังไงครับผม อ่าไหลไหลไหลไปดิไหลไปดิเออนี่มันต้องไหลอย่างนี้ครับผมถึงจะคุ้มค่าคุ้มราคาคุยเราหน่อยครับช่วงเวลาที่ผมหามาบลิงขึ้นให้อีกรอบ นี่โอ้โหแล้วได้ตัวนี้มาครับผม เป็นตัวแบบว่าปล่อยวายอะ <laughs> พูดง่ายๆโอ้โหแม่กะว่ะ แม่กะว่ะโอ้โหตัวปล่อยวาย แม่ให้มาเกือบจะทุกแถวนะครับโอ้โหก็จ่ายไปดีครับผมโอ้โห แม่กะว่ะไหลไปดีโอ้โห แล้วบอกก่อนนะครับคลิปนี้ผมถอนโชว์ให้แม่งเลยให้แม่งเจ๊งไปเลยนะไอเว็บเนี้ย <laughs> ได้ถอนโชว์ให้ดูด้วยนะว่ามันถอนได้จริงนะโอ้โห ฮาดีได้เท่าไหร่พันหนึ่งโอ้โหถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่ครับ กับ bet ยี่สิบนะโอ้ผมขอปรับอีกดีกว่า ปรับอีกหน่อยนึงครับเป็นสามสิบครับแล้วขออีกสักสิบทีนะ โอ้โหผมว่าได้ผมว่าได้ คำนวณดูแล้วครับไม่ขาดทุนนะ <laughs> โอ้โหยังอยู่ในเกณฑ์ที่ลุ้นได้นะครับผมมายังไงครับก่อนถอนก่อนถอนยังไงครับ โอ้โหพอปรับ bet เป็นสามสิบมันรู้แก้วเราปะเนี่ยโอ้โหแบบนี้ต้องรีบโอ้โหวายมาก็เก็บไม่ได้ โอ้โห แม่งรู้แก้วเราหรือเปล่าครับผม ขออีกสิบทีนะโอ้โห ผมถือว่ายังไม่ขาดทุนนะ โอ้โห แล้วครับใครสนใจจะเล่นเกมนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างครับไปลองเล่นกันดูได้ไม่เสียหายไม่เสียหายเอาช่วงเวลาผมไปโอ้โหได้มาได้มาไหลป่ะไหลต่อยไหลเย่โอ้โห โอ้โหว้าว้ายังไงครับ โอ้โหเขียวแถวสามไม่มีนะโอ้ผมเรียกเป็นสีเอานะครับสัญลักษณ์อ่านไม่ค่อยออกว่าเป็นตัวอะไรบ้างนะครับผม โอเคเลยครับพี่น้องครับโอ้ย โอเคครับผมกำลังจะบอกว่าจะถอนแล้วหน่อยเข้า free spin ให้อีกแล้วนะโอ้โหสี่ทีห้าทีหกทีนะเดี๋ยวออก free spin รอบนี้ผมถอนให้เลยครับผม ไม่สนใจแล้วครับว่าได้เท่าไหร่ โอ้โหอ่ะไปครับเจ็ดทีครับผม นะอย่าอย่าลืมครับฝากกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับกระป๋องบอยเองนะเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผมช่วงเวลาแตกผมอย่าลืมเอาไปลองเล่นดูนะครับผมโอ้โหมาแล้วตัวยิงโอ้โหนี่คูณด้วยโอ้โหตอนนี้ให้คูณ โอ้โหแล้วใครที่เล่นแล้วครับ traffic เป็นยังไงครับผมคอมเมนต์กลับมาบอกกันหน่อยนะ โอ้โหโอ้โหยอดนี้ไหนนะโอ้โห ถ้าแบบว่ามันดีนะเดี๋ยวหามาให้เพิ่มอีกครับแต่ถ้าไม่ดียังไงเดี๋ยวผมปรับปรุงให้ครับผมโอ้โหบอกเลยครับว่าทีเด็ดครับทีเด็ดแน่นอนครับกระป๋องบอยไม่เคยทำให้ผิดหวัง <laughs> โอ้โห ได้อยู่นะได้อยู่นะ ได้อยู่นะ โอ้โหตัวยิงไวมาอีกแล้วว่ะโอ้โหยิงให้ ยิงให้สี่แถวโอ้โหไปเก็บไว้ตัวหลังมาให้อีก โอ้โหจัดจริงๆครับจัดจริงๆนะ ยังไงโอ้โหนี่ครับโอ้โหจนได้ครับโอ้โหเซนเซชั่นนะ แล้วบอกไว้ก่อนยอดนี้ถึงหมื่นเลยนะ โอ้โหใช่ไหม โอ้โหเก้าพันสามนะครับยอดรวมเลยถึงหมื่นว่าแล้วครับโอ้โห ถอนนี่ครับโอ้โหไม่รอช้าแล้วครับผมจบ free spin หน้านี้ผม ขอเลยครับขอจังซีมันต้องถอนปิด auto ไปก่อนครับอ่าครับวิธีถอนง่ายๆครับผมเดี๋ยวกดกลับไปก่อนคลิป <laughs> นะกลับมาที่หน้าแรกของเราครับผมแล้วครับตรงนี้ครับผม ปุ่มถอนนะกดไปเลยครับผม ปุ๊บมันเด้งขึ้นมาอย่างนี้กรอกยอดเงินที่เราจะถอนนะครับผม แล้วกดถอนตรงนี้ครับปุ๊บโอ้โหขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยทีนี้เราไปเช็คที่แอปของเรานะครับว่ากระตังเข้าหรือยังนะโอ้โหเดี๋ยวผมดูก่อน ของผมเข้าแล้วครับโอ้โหง่ายแบบนี้เลยวิธีถอนง่ายสุดๆง่ายปัดๆนะครับใครสนใจนะผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างไปเล่นกันดูแล้วขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามมาถึงนะจุดจุดนี้เลยนะครับแล้วพบกระป๋องบอยได้ใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ